ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับ เช้าวันนี้ก็เป็นวันพุธที่ ยี่สิบหก นะครับ ก็ใกล้จะสิ้นเดือนกันแล้วนะครับ มาดูบิทคอยน์นะครับผม ตอนนี้เนี่ยก็วิ่งอยู่ตอนนี้ผมอัดคลิปประมาณตีห้าครึ่งนะครับ วิ่งอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะครับ เดี๋ยวไปดูอ่า Fear and Greed Index กันหน่อยนะครับ ของ Binance และ Alternative นะ อ่าของ Binance นี่เด้งขึ้นมาเป็น สิบห้า แล้วนะเพื่อน เมื่อวานนี้รู้สึกอ๋อนี่เมื่อวานนี้อยู่ที่ สิบสอง นะครับ ก็ดีขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค ถ้าของ Alternative นะอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ ก็ยังเป็น Extreme Fear อยู่แต่ว่าอืมดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ตรงนี้คนก็ไม่ค่อยกลัวกันแล้วนะครับ นี่นะชาร์ตมันก็จะประมาณนี้นะครับ เด้งขึ้นมาประมาณ ยี่สิบ นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเพื่อนก็มีโอกาสนะที่จะเกิดภาพของ Divergence ได้อยู่นะครับเพื่อน แต่ผมมองว่าตรงนี้นะครับมีโอกาสเด้งขึ้นต่อเนื่องได้อยู่นะครับ ก็ ยังคิดไว้ว่าตรงนี้ น่าจะเด้งขึ้นไป test เก้าหมื่นสองพัน นะครับ เดี๋ยวรอดูใน Time Frame Day นิดหนึ่งนะครับเพื่อนอ๋อวันนี้นะครับเพื่อนคือถ้าจะรับอย่างจะรับเมื่อวานเนี่ยมารับวันนี้ดีกว่า เห็นไหมครับเพื่อนว่าอืมรับในแท่งแดงนะผมว่ามีโอกาสสร้างกำไรได้ดีกว่านะผมว่าตรงนี้นะครับก็เป็นแนวที่น่ารับอยู่นะครับ ตรงนี้สัญญาณ indicator นะครับ Stochastic นะครับก็ อยู่ที่ สี่สิบ แล้วนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็เป็นแนวเด้งขึ้นต่อเนื่องนะครับเพื่อนอาจจะ hoop ขึ้นหรือทำ sideway up นะครับก่อนที่จะรูดตัวลงมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ทีนี้มองในภาพของชุดคลื่นนะเพื่อน <coughs> ใน time frame day เนี่ยมันลงมานะครับ <coughs> โทษทีครับมันลงมาเป็น เอ บี ซี ไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็หลุด channel ที่ ที่วางวางไว้นะ แปดหมื่นเก้าพัน ตรงนี้หลุดไปแล้วนะครับ ก็ ลงมาที่ประมาณแถว แปดหมื่น นะครับ ก็ใกล้ๆเป้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เนาะมันก็เลยแบบงงๆนิดนึงว่า เอ๊ะมันจะวิ่งต่อหล่นลงไปตรงนี้ไหมนะครับ ที่ผม ที่ผมอยากเห็นเนี่ยคือมีแท่งพิฆาตรูดลงมานะ ก็ต้องระมัดระวังนะตรงนี้นะบางที วัน วันนี้เนี่ยอาจจะมีรูดหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะเพื่อน เอาเข้าจริงๆก็ยังดูแล้วงงๆนะว่า อ่าตรงเนี้ยมันจะมี มันจะเด้ง มันจะเด้งเหมือนชุดนี้นะครับ หรือมันจะเด้ง เพื่อลงต่อแบบชุดนี้นะครับ ดูไม่ออกเลยนะเพื่อน ก็ งงนิดนึงนะว่าเอ๊ะมันอยู่ชุดไหนของมันวะนะครับ แต่ตรงนี้นะครับมันก็คือมีเด้งขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนตอนหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ เด้งขึ้นแล้วก็รูดลงตรงนี้แล้วนะครับ ก็ตรงเนี้ยที่เด้งขึ้นไปหมื่นกับเจ็ดร้อยนะ ตรงนี้ลงมาทั้งลูกเนี่ยก็ลงมาถึง แปดหมื่น เลยนะครับ ก็เลยมองว่าตรงเนี้ยอาจจะเป็นเด้ง retracement ของชุดนี้ทั้งชุดหรือเปล่านะครับ ก็น่าน่าสนใจนะ ตรงเนี้ยนะครับ ถ้าถ้าเกิดมัน ใจดีก็คือขึ้นไปเลยนะครับ ถ้าใจร้ายเนี่ยก็คือลง ลงมาก่อนอีกสักดอกหนึ่งนะครับ จริงๆผมก็สาบแช่งนะให้มันลงมานะครับ จากจะรับของนะเพราะวางออเดอร์คีย์ไว้แถวๆนี้อีกสักหนึ่งทีนะครับ ก็รอลุ้นดูนะครับว่ามันจะมีภาวะเหมือน divergence รูดลงมาหรือเปล่านะครับ ในหลายๆรอบนะ มันก็จะมีรูดลงมาก่อนที่จะขึ้นจริงนะครับ ขึ้นเขียวๆมาประมาณนี้ แล้วก็รูดหล่นลงมาฟึบแล้วก็ค่อยเด้งขึ้นนะครับ ในอย่างชุดตรงนี้นะครับเพื่อน ตรงนี้นะก็เป็นชุดที่ เด้งขึ้นมาแล้วแล้วก็รูดลงต่อนะครับ อ่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราเนี่ยอยู่ขาตรงนี้แล้ว หรือเรายังอยู่ขาตรงนี้อยู่ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ลุ้นๆกันดูได้นะครับ แต่วันนี้นะครับ อ่า ปิดเป็นแท่งแดง มีเสี้ยนอยู่ด้านล่าง สมมุตินะ สมมุติว่าเช้านี้ปิดประมาณตรงนี้นะครับ ก็น่าลุ้นเบสเป็นขาลองขึ้นไปนะครับ ก็รอดูตอนปิดแท่งนะครับ แล้วรับต่ำกว่าตอนปิดแท่งสักเล็กน้อย นะครับ ก็จัดว่าดี นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะ ก็ แถวสัก แปดหมื่นเจ็ดพัน ตรงนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ถ้าดูแค่แท่งเดียวนะ ตรงเนี้ยเขียวเด้งมาแล้วนะครับ แล้วก็สัญญาณอินดี้ก็เขียวเขียวมาแล้ว โผล่หัวมาแล้วนะครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้เดาไม่ถูกนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาย่อยดูในสี่โมงนะครับ ถ้าเฟรมสี่โมงเนี่ย ตอนนี้เนี่ย stochastic นะครับ อยู่ในโซนกลางๆนะ สี่สิบห้า นะครับเพื่อน ก็พอมาดูทรงคลื่นนะครับเพื่อน ก็มีความเป็นไปได้นะว่า เอ๊ะ มันจะเด้งอีกสักหนึ่งชุดขึ้นไป แล้วก็ทำสัญญาณเป็นจบคลื่นหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะ ก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อน ตรงนี้นะ ดูในชุดคลื่นย่อยแล้วกันเนาะ มันเป็น A B C X A B C อย่างนี้ไหมนะ อันนี้ question mark ไว้นะครับ ว่า เอ๊ะ ใช่หรือเปล่านะครับ ก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับ สมมุติใครอยากจะ short นะ ผมก็ยังแนะนำว่ามารับที่ spike ก่อนหน้าตรงนี้นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน นะ ก็จัดว่าดีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลอง recheck ดูใน time frame อ่าหนึ่งชั่วโมงดีกว่านะครับ ว่าเอ๊ะมันพอจะมองเป็น loop ยังไงได้บ้างนะครับ ก็พอเราย่อยมาในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็พบว่ามันเป็นสัญญาณยก low นะมาโดยตลอดนะครับ มันยังไม่มีอาการเสียทรงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตั้งแต่มันได้ลงมาที่ แปดหมื่นสามร้อย นะครับ ก็ตรงเนี้ย ตีเป็นโค้งไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะอ่า ทำ higher high higher high higher high ยก low ยก low ยก low อ่ะประมาณนี้เนาะก็ดูสวยอยู่ตลอดเวลานะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้มีสัญญาณเสียทรงนะครับ ทีเนี้ยก็ต้องลองลุ้นดูนะว่าตรงนี้จะ higher high สักดอกหนึ่งไหมนะครับ ถ้า higher high แล้วหลุด low ตรงนี้นะ ก็เป็นสัญญาณไม่ดีนะครับ ประมาณนี้เนาะก็เดาๆไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เราก็สามารถตี trend line ประมาณนี้ขึ้นมาได้นะครับเพื่อน ตรงนี้นะก็ดูแล้วก็เออสวยเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นสัญญาณใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าปิดแท่งแล้วลูดทับเส้น trend line ตัวนี้นะครับ ก็เป็นสัญญาณ short นะครับเพื่อนอาจจะลงเข้มๆ ลงมาอีกสักหนึ่งทีนะครับ มีความเป็นไปได้อยู่นะครับ แต่ถ้ามันไม่ลงมาเลยนะ มันอาจจะพุ่งจวดขึ้นมาเลยนะครับ ก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อน ตรงนี้นะผมเองก็ที่ผมวางแผนไว้นะ ผมก็เลยวางแผนไว้ว่า ตรงนี้ถ้าเกิดเดี๋ยวนะขอตีเทรนตัวนี้นิดนึงนะครับ โอเค อ่ะ เอาเป็น spike ประมาณตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันก็คือวิ่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนก็ตีกลมๆนะครับว่าถ้าเกิดถ้าเกิดมันมันเบรกอันนี้ขึ้นไปนะแล้วมันยืนไม่ไหวนะเออมันอาจจะเป็นแค่เสี้ยนนะเออตัวเนี้ยปึ๊ดลูดลงมานะอ่ะผมก็จะ short ตอนมันหลุดตรงนี้นะครับก็มีอันนึงนะผมก็จะมีไม้หนึ่งนะครับที่วางแผนไว้ก็คือเป็นไม้รับไว้ที่หัวตรงนี้นะครับ ไม้หนึ่งเบาๆนะครับปึ๊ดนะครับ ถ้าเกิดมาชนมันจะพุ่งต่อนะ แต่ผมว่ามันน่าจะวกกลับมานะมาปิดแถวๆตรงเนี้ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็จะวางแผนไว้ว่าถ้ามันเด้งขึ้นมาตรงนี้นะผมรับ short ตรงนี้มานะตีว่า sell ไปตรงนี้เนาะก็จะวาง stop loss ไว้ที่ เก้าหมื่นสามพัน นะครับตรงนี้นะก็เผื่อมันจะลงกลับไปเนาะอ่าผมเดาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ลองมาวางแผนกันนิดนึงนะว่าเอ๊ะแล้วถ้าเป็นประมาณนี้เนี่ยมันจะเด้งขึ้นไปได้สูงขนาดไหนนะครับเพื่อนก็ลองตีเป็นเป้าคร่าวๆเป็น projection แล้วกันเนาะจากชุดนี้นะครับ A B C ตรงนี้นะครับอ่ะตีมาที่ที่เรามโนว่าเป็น X ตรงนี้นะปึ๊บก็จะได้แนวโดยประมาณเนาะโอ้แนวโดยประมาณอยู่ เก้าหมื่นสามพัน นะเพื่อนตรงนี้นะก็มีความเป็นไปได้นะ เก้าหมื่นสามพัน ถึง เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ก็ไม่แน่นะเพื่อนบางทีมันอาจจะเด้งสูงขึ้นไปนะครับ แต่ผมว่านะไม่น่าจะเบรกขึ้นไปได้สูงมากนะครับ ตรงนี้น่าจะจอดอยู่แถวๆนี้แหละนะ เก้าหมื่นหนึ่งพัน เก้าหมื่นสองพัน โซนโซนนี้นะครับ แล้วก็ล่วงลงมาอย่างนี้นะเอออันนี้ผมเดานะเพื่อนๆก็ลองไปลุ้นกันดูได้นะครับ ก็ผมเดาไว้เป็นภาพประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไหลกลับลงมานะ อ่าประมาณนี้นะ ชุดขึ้นน่าจะวิ่งประมาณนี้เลยนะครับ เดาไว้อย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปลุ้นๆกันดูนะครับใครอยากจะรับนะแนะนำว่ารับให้ต่ำกว่า แปดหมื่นห้าพัน นะครับก็น่าจะสวยกว่านะครับหรือรอมันรูดลงมาก่อนนะครับอ่าก็ได้นะครับหรือจะรับวันนี้ก็ได้นะครับเพื่อนแล้วก็ค่อยๆสเกลรับไปนะครับตัวนี้นะก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับอันนี้เป็น ทิศทางที่ผมเดาไว้นะครับคร่าวๆจะประมาณนี้นะครับเพื่อนก็บางทีไม่แน่เนาะบางทีมันก็อาจจะหลุดหลุดลงมาเลยนะครับคือถ้าเมื่อไหร่หลุดลงมาจาก เส้นตรงนี้นะก็ถือว่าเป็นขาลงนะตัวนี้แค่เด้งขึ้นไป test แนวตรงนี้เฉยๆแล้วก็ลูดลงเลยก็ได้หรือถ้ามองเป็นเหมือนพวก Last X Wave เนี่ยก็มีโอกาสนะไปที่ เก้าหมื่นสองพัน ก่อนนะครับแล้วค่อยเลือกขาเป็นขาลงนะครับเพื่อนก็มองคร่าวๆไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับคือพอดี indicator นะใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้อยู่ประมาณหนึ่งนะว่า เออมันวิ่งแค่ห้าคลื่นนะเป็นเหมือน diagonal หรือเป็น terminal เนี่ยขึ้นไปนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประมาณนี้เนาะแล้วตรงนี้ย่อ A B C เดี๋ยวย่อลึกตรงนี้แล้วก็ค่อยเด้งขึ้นนะครับก็มองเป็นแนวนี้อีกทางหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อนตรงนี้ดูเหมือนน้องจะแผ่วนะครับแรงจะหมดนะครับก็ลองดูกันดูนะครับสัญญาณ short ก็เหมือนเดิมนะหลุดเส้นส้มตรงนี้นะครับเพื่อนๆโอเคก็มองได้หลายแนวเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะวิ่งไงเนาะอ่ะก็ดูตอนปิดแท่งเช้านี้แล้วกันนะว่าเด้งขึ้นไปได้สูงขนาดไหนถ้าสูงแถว แปดหมื่นแปดพัน ก็เตรียมรอ short ด้านบนนะครับแต่ถ้าหลุดลงมาเลยนะครับก็ follow short หล่นลงมานะครับอ่ะประมาณนี้เนาะถ้าหล่นลงมาเลยเนี่ยมีโอกาสลูดลงมาแถวฐานนะแถว แปดหมื่นสองพัน อะไรแถวเนี้ย แปดหมื่นหนึ่งพัน แปดหมื่นสองพัน มีความเป็นไปได้นะครับเพื่อนโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดู Ether กันหน่อยนะครับเพื่อน Ether นะใน Time Frame Day นะครับเพื่อนก็ขึ้นเป็นแท่งแดงแต่มีคนรับของค่อนข้างแรงอยู่นะครับตรงนี้นะเพื่อนๆก็มันเขียวต่อเนื่องมาสามวันแล้วนะครับก็วันนี้มี retracement รูดลงมานะครับตรงนี้นะก็ถือว่าเบรกแนวต้านในชุดย่อยเล็กๆนะครับเพื่อนก็ตรงนี้มีการถอดไส้ของแท่งนี้เนาะเป็น hammer แดงนะครับก็คือลงมาครึ่งแท่งของแท่งก่อนหน้านะครับผมก็เลยมองคร่าวๆนะว่าตรงนี้ อาจจะมาปิด gap ใน time frame ย่อยหรือเปล่านะครับแล้วเดี๋ยววิ่งต่อนะครับตรงนี้นะเนี่ยลูดลงมาตรงนี้มากินหัวข้างบนตรงนี้แล้วก็เด้งต่อหรือเปล่านะก็รอลุ้นรอลุ้นกันดูนะครับมีความเป็นไปได้สูงนะว่าจะเด้งขึ้นไปให้ time frame day เนี่ยขึ้นไป overbought นะครับสักหนึ่งทีก่อนนะครับตรงนี้นะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับก็น่าจะ sideway up มีความเป็นไปได้ว่าไป สามพันห้าร้อย นะถ้าเราลองตีจากชุดก่อนหน้าแล้วกันเนาะผมขอเลือกชุดแค่ตรง สามพันหกร้อย ตรงนี้นะครับเพื่อนว่าเออมันมีแนวที่ น่าจะไปถึงได้ตรงไหนบ้างนะครับเพื่อนก็ลองดูในชุดตรงนี้นะ สองหกสองศูนย์ อ่ะเอาประมาณแล้วกันนะตัวนี้นะครับ ก็จะมีแนว สามพันสองร้อย นะเพื่อนที่ผมว่าน่าจะไปถึงนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ลองไปลุ้นกันดูได้นะครับเพื่อนโอเคก็จะประมาณนี้นะครับของ Ether เนี่ยคงวิเคราะห์ ได้แค่นี้แหละ <laughs> ตัวนี้นะก็ถือว่าลงมาในกล่องที่คิดไว้แล้วนะครับก็รอลุ้น break trend line เนาะตัวนี้ดูมีความอื่นนะว่าเอ๊ะมันจะมันจะขึ้นไปเลยไหมหรือมันจะลูดกลับลงมาก่อนนะครับก็ต้องลุ้นกันดูนะครับในหลายๆรอบนะอ่ามีมันมีหลายแบบเลยเนาะชุดคลื่นเนี่ยก็คือขึ้นไปเลยปื๊ดกับอีกอันนึงนะครับมี divergence นะครับหรือมีทุบกลับลงมาก่อน ฟิวเนี่ยครับตัวนี้นะฟิวลงมานะครับฟิวแล้วค่อยเด้งขึ้นอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวเราต้องรอลุ้นกันดูนะว่าตรงเนี้ยมันเด้งฮูบขึ้นไปเลยไหมหรือมันจะ sideway สงอกอยู่ด้านล่างนะครับผมก็ขอลุ้นให้มันสงอกด้านล่างเนาะตัวนี้นะครับอ่าไปทั้งไปด้านล่างทั้งกระดานนะครับลงมา sideway ก่อน <laughs> โอเคมาดูตัวถัดมานะ LTC นะครับเพื่อน LTC เนี่ยก็เอ่อเป็นแท่ง doji แดงนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็มีความเป็นไปได้สูงว่าอ่าตรงนี้นะจะ sideway up ขึ้นมานะครับเพื่อนก็ยังอยู่ในแนว เรียกว่า downtrend แล้วกันนะครับใน time frame day นะเนี่ยเราตี spike ได้ประมาณนี้นะอย่างอย่างถ้าเกิดจะขึ้นแรงๆเนาะก็ประมาณแถวหนึ่งร้อยนะครับแต่คิดว่านะน่าจะวิ่งอยู่แถว เก้าสิบสามถึงเก้าสิบห้า นะโดยประมาณนะครับน่าจะอยู่ในโซนระยะกลางตรงนี้นะครับถ้าใครอยากรับเพื่อไปเล่น long เนี่ยตรงนี้ก็พอเล่นได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าให้คิดไว้เสมอนะครับว่าบางทีมันอาจจะหักหัวลงนะครับก็ต้องมี stop loss นะครับตรงนี้นะมีโอกาสที่มันจะหลุดกลับมาอีกสักทีหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อนตรงนี้มันลงมา test แล้วทีหนึ่งนะครับมันอาจจะลงมา test แล้วหลุด low นิดๆแล้วก็ค่อยเด้งก็ได้นะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ยังคิดว่าต่ำกว่าแปดสิบหน้าก็น่าจะดีกว่านะตัวนี้นะครับเพื่อน โอเคมาดู Dogecoin นะครับ Dogecoin เนี่ยก็ตอนนี้นะครับสัญญาณ อของ Stochastic นะเป็นถ้วยแล้วนะครับเส้นส้มก็ cross up ขึ้นไปแล้วนะครับก็เหลือแค่สัญญาณจังหวะย่อนะเพื่อนๆจริงๆแล้วมันย่อไม่ค่อยแรงนะเพื่อนๆก็เลยแบบ ดูอื่นๆนิดนึงนะเอามาเทียบเคียงกับชุดก่อนหน้านะเพื่อนผมยังลุ้นให้มันหน้าตาคล้ายๆประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็ถ้ามันมีย่อเป็นแดงๆลงมานะก็น่ารับรับของขึ้นไปเนาะตัวนี้มันพุ่งขึ้นมาแล้วนะครับก็ถ้ามัน sideway down อย่างนี้นะครับเราก็ค่อยพุ่งเนี่ยเราค่อยมารับของแถวสัก ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ผมว่าก็สวยนะครับต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่งห้า เนี่ยผมว่าสวยหมดนะครับเพื่อนๆโอเคเดาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับตัว Dogecoin นะครับ มาดู SOL นิดนึงนะครับ SOL เนี่ยก็ จริงๆแนวโปรเจกต์เนี่ยผมยังคิดว่ามันน่าจะลงไปต่อเนื่องนะครับเพื่อนแต่ว่าตรงนี้มันดูเด้งขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับก็รอลุ้นนะว่าจะเด้งขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าหรือเปล่านะไป test spike นี้ก่อนแล้วก็เลือกทางลงข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับก็มีแนวโน้มความเป็นไปได้นะว่าหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยอาจจะวิ่งขึ้นมาถึงในรอบนี้นะครับเสร็จแล้วก็หักหัวลงนะลงมา test หนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนเดิมนะครับก็เดาไว้คร่าวๆประมาณนี้เนาะมองในชุดตรงนี้มาเนี่ยก็มองเป็น A ตรงนี้นะครับตรงนี้ B ตรงนี้อาจจะเด้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับอาจจะลงต่ออีกสักชุดไหมนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูผมว่าน่าจะมีนะน่าจะไปถึงหนึ่งร้อยสิบนะเพื่อนๆตรงนี้นะ เดาว่าน่าจะมีหลุดโลอีกสักขาหนึ่ง <laughs> เดาคร่าวๆไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็ค่อยเด้งสูงนะครับอาจจะไปหนึ่งร้อยแปดสิบอะไรเงี้ยว่ากันไปนะครับตรงนี้นะเดาว่าหล่นลงมาก่อนนะครับ โอเคมาดู XRP นะครับเราจะมีข่าวดีเนาะเรื่องของ อี ที เอฟ หรือ อะไรสักอย่างนี่แหละเนาะก็เด้งเขียวขึ้นไปนะตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้นะรูดกลับลงมาเนี่ยหล่นลงมา สองจุดหนึ่งห้า ตรงนี้นะครับมองเป็นสถานพักนะผมว่ามีความเป็นไปได้นะว่าจะเริ่ม sideway แล้วก็อาจจะ up ขึ้นไปตรงนี้แล้วก็รูดลงเลยนะครับตรงนี้นะก็เดาไว้คร่าวๆประมาณนี้เนาะก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับตรงนี้เนี่ยมันดูมีความ bullish ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าอาจจะตามมาด้วย sideway down หรือเปล่านะครับตรงนี้นะเออข่าวดีอาจจะหมดแล้วไหมนะครับปลายปีเนี่ยก็จะมีเรื่องดอกเบี้ยเนาะอาจจะไม่ได้ลดดอกเบี้ยเนี่ยคริปโตในเดือนหน้าเนี่ยอาจจะบูหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องลุ้นกันดูนะครับเพื่อนตรงนี้นะ โอเคมาดู BNB นะครับ BNB นะครับ frame day เนี่ยก็รูดเป็นแท่งแดงนะครับแล้วก็ตอนจะปิดแท่งในเช้านี้เนี่ยเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงนะก็ดูแล้วก็เป็นหัวไม้ขีดนะครับเป็น hammer แดงนะครับก็ลุ้นกันดูนะครับผมว่าตามมาด้วยแดงนะอืมอันนี้เดานะเป็นการส่วนตัวว่ามันมา test test เส้นเฉยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวแดงต่อเนื่องถ้าอยากรับนะรับต่ำกว่าแปดร้อย ยี่สิบอ่าแปดร้อยสามสิบแล้วกันเนาะผมว่ามีความเป็นไปได้นะว่าจะย่อลงมา ตรงโซนนี้ก่อนนะครับแต่เป้าลึกๆนะผมก็ยังมองว่ามีโอกาสไปเจ็ดร้อยหกสิบอยู่นะครับเพื่อนตรงนี้ดูในชุดคลื่นเนี่ยมองเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตรงนี้นะคิดว่าอาจจะมีห้าหล่นลงมานะครับตรงนี้นะก็เดาๆไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อนตรงนี้ก็จะมองเป็น A B C อะไรเงี้ยนะครับอ่าตรงนี้นะลุ้นดูนะครับผมว่าอ่าถ้าจะรับนะถ้าอยากรับเลยต่ำกว่าแปดร้อยสามสิบแต่ว่าถ้าอยากจะรับจริงๆผมว่าเจ็ดร้อยสามสิบ สี่สิบตรงนี้น่าสนใจกว่านะครับประมาณนี้เลยเนาะโอเคก็น่าจะครบทุกตัวแล้วนะครับสำหรับตัวคริปโตและบิตคอยน์นะครับ มาเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันท้ายคลิปนะครับขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าก็วันนี้นะดูแล้วภาพรวมเนี่ยดูเป็นแท่งแดงนะครับเพื่อนๆซึ่งถ้าใคร อยากจะรับของวันนี้เนี่ยผมว่าก็สามารถกดรับได้เบาๆสักไม้หนึ่งนะครับแย่ๆเข้าไปสักไม้หนึ่งก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ดีกว่ารับไปเมื่อวานเนาะวันนี้ก็เริ่มมีย่อลงมาแล้วนะครับแต่ การย่อรอบนี้เนี่ยถ้าย่อยไปดูใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับมันดูเหมือนว่ามันยังลงไม่จบนะครับผมก็เดาๆนะครับว่าอาจจะมี divergence เด้งขึ้นสูงก่อนสักหนึ่งชุดหรือเปล่าอันนี้ต้องลุ้นดูแต่ว่า แนวโน้มผมว่ามีโอกาสลงต่อในวันพรุ่งนี้นะครับก็อาจจะมีแท่งแดงเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆเดาไว้อย่างนี้นะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูพรุ่งนี้แล้วกันโอเคคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้นะครับแล้วก็ช่องในเครืออีกช่องนึงก็คือ Everyday Trade นะครับเพื่อนๆก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้ว